ไมค์เปิดหรือยังบอม
เปิดแล้วครับผม
เปิดแล้วนะคะอ่ะโอเค สวัสดีค่ะพบกับเจี๊ยบเจอโต้และ
สวัสดีครับ และ ผมบอมเจออโต้นะครับ
ค่ะ ทุกเย็นนะคะ ตอนนี้เรามาแทบทุกเย็นเลยนะ
อ่าใช่
ช่วงนี้ร้อนเงินใช่ไหมมาทุกวัน
<laughs>
<laughs> มาร้อนไม่ใช่ไม่ใช่ ของดีต้องมาบอกทุกวันนะคะ
อ่า
วันนี้เรามีรถแบบเนี่ยน้องรบกวนตากล้องช่วยแพลนหน่อยนะคะ ว่ามีรถแบบสวยๆนะคะ มาแบบ
รถ
จุกๆ
รถสวยทุกคันครับ ไม่จกตา รถสวยทุกคัน
<laughs> รถสวยทุกคันค่ะ วันนี้เราจะพาดูแบบสต็อกสต็อกแบบรถสวยนะคะ
อ่า
ที่เห็นนี้ รถส่วนใหญ่นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรถมือเดียวนะคะ จากป้ายแดง เนาะมีแค่ประมาณแบบคันสองคันที่รถสองมือนะคะ แต่เราจะเน้นเอารถสวยเข้านะคะ
ใช่
ถามบอมนิดนึง บอมคิดว่ารถมือสองมีข้อดีไหม
ครับผม ก็มี ลูกค้ามาครับ
ใช่ คิดว่ารถมือสองมีข้อดีไหม
<laughs> มีครับผม
อะไรบ้างอ่ะอันนี้เราลองมาคุยกันว่าข้อดีมีอะไรบ้าง
ก็ดีเยอะแยะครับ ใช่อย่างเหมือนรีโวครับ ไมล์ห้าพันโล
คือต้องบอกกันนะว่าตัวเจี๊ยบเองอ่ะเจี๊ยบขายรถป้ายแดงมานะ
อ่า
แต่เจี๊ยบอ่ะก็ไม่เคยซื้อรถป้ายแดงซื้อรถมือสองเพราะมองว่าอาจจะว่ามันคุ้มแล้วเราสามารถเลือกรถได้ แต่บอมเนี่ยก่อนที่เขาจะมาอยู่กับเจี๊ยบเขาอยู่เคยอยู่ศูนย์โตโยต้ามา
ใช่
ซื้อรถป้ายแดงมา
โดนนะครับ ใช่ครับ
อ่ารถป้ายแดงมันมียังไงบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยข้อดีทำไมต้องซื้อรถป้ายแดง ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะคะ คุณลูกค้าจะซื้อรถป้ายแดงด้วยสาเหตุอะไรบอม
อ่าข้อแรกที่ผมซื้อป้ายแดงอะพี่มันจะมีแบบ
เออเออ
เอ่ออยากได้รถใหม่ไงเครื่องดีใช้งานยาว
อ่าอ่ารถป้ายใหม่อ่า แล้วไม่เคยรู้จักรถรถมือสองมาก่อนเลยอ่าไม่เคยรู้จักเต็นท์รถมือสองมาก่อนเลยว่า
อ่าใช่ อาจจะ อ่า
จะเป็นยังไงก็เลยอยากรู้ว่ามั่นใจป้ายแดง
ครับ ใช่
หนึ่งค่านิยมด้วยเปล่า
ค่านิยมเนี่ย
ด้วยหนึ่งอ่าแล้วเราเป็นวัยรุ่นเราก็อยากขับป้ายแดงใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อ่าแล้วมีอะไรอีก ไว้ใจได้เพราะมันมาจากป้ายแดง
ก็ อ่าใช่ครับ
ค่ะ แล้วอะไรอีกข้อดีรถป้ายแดงมีนะมีเยอะด้วย
ก็ดีก็ดีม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 ีเยอะนะครับ
ค่ะมีเยอะอยู่
ใช่
แต่พอบอมมาอยู่กับเจี๊ยบมาทำมาทำปีกว่าแล้วมาเจอรถมือสองบอมคิดว่าไงตอนนี้
ใช่ครับ เอามือสองดีกว่า
<laughs> ถ้าเจอกันเร็วกว่านี้บอมบอกว่าออกเพราะเนี่ยมันมีรีโวอยู่คันหนึ่งเนี่ยรถปียี่สิบเอ็ดบอมบอกโอ้โห
<laughs> ใช่ เออ โดน ใช่
ผมผมออกมาผมก็เป็นออกรถมาสองวันเป็นมือสองยัง
ยัง
ไม่รถป้ายแดงออกรถมาสองวันเป็นมือสองแล้วยังเป็นแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถมือสองเนี่ยเปิดใจเปิดใจนะคะ
ก็มือสองนะครับใช่
คุณลูกค้าค่ะไม่ได้แปลว่ามันจะต้องมีแมวนะคะเต็นท์เจี๊ยบเนี่ยจะยังการันตีคุณภาพเหมือนเดิมเพราะบอมก็อยู่กับเจี๊ยบมานานเจี๊ยบขายรถเน้นเลยว่าเป็นรถมือเดียว
อ่า
ส่วนใหญ่จะเน้นรถป้ายแดงแบบมือเดียวนะคะ ไม่น้อยๆสภาพต้องไม่มีชนนะคะ
อ่า
อย่างมากสองมือนี่คือแต่ก็ต้องดูสภาพด้วยเราจะคัดคัดเน้นๆเพราะฉะนั้นนะคุณลูกค้าเนี่ยที่ซื้อเต็นท์เจี๊ยบจะเห็นว่ามีการซื้อซื้อซ้ำหลายหลายคันในครอบครัวซื้อซ้ำนะคะ บอกต่อทั้งๆที่เต็นท์เต็นท์เจี๊ยบก็ไม่ได้ใหญ่นะมีรถประมาณยี่สิบคันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ แบบ
แต่ลูกค้าบอกคันไหนก็ได้ชี้ก็คันไหนก็ได้นะคะ
แบบ อ่า มีลูกค้าประจำนะครับ มีเจ้าหนึ่งออกไปห้าคันก็มีนะครับที่มาออกกับเราครับมาไว้ใจ
ใช่ ใช่ถูกต้องบอมจะบอมจะรู้ว่าเราจะขายรถสวยนะคะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเนี่ยมาที่เนี่ยเนี่ยสบายใจได้คือบางคนนะ
ใช่
คือคันไหนก็ได้เจ๊บอกว่าดีเขาก็ว่าดีแบบเอออะดีดีเหมือนกันขายง่ายดีนะคะ
<laughs>
เดี๋ยววันนี้เรามาบอกโปรจุกๆกันเริ่มตั้งแต่อาคันรีโวก่อนก็ได้รีโวติดจองแต่ยังไม่ผ่าน
รีโวติดจองอยู่ครับ
ขายก่อนขายก่อนขายก่อน
จองไปพันหนึ่งนะครับเมื่อวานเนี่ย
<laughs> จองไว้แล้วแต่ว่าขอขายก่อนเชิญเลยค่ะตากล้อง
ใช่
อย่างที่บอกว่าข้อดีนะคะ ของเราเนี่ยจะเน้นเน้นแบบอันนี้ใหม่สุดเลยคันนี้
นี่ครับ รีโวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับราคา
ใช่
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ถูกกับป้ายแดงหนึ่งแสน
ใช่ครับผม
รถแค่ไม่กี่เดือนใช้แค่ห้าพันโล
ใช่ ห้าพันโล
ห้าพันโลสีเดิมทั้งคันคันนี้ให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยมีตำหนินิดเดียว
กิน
ไหนวะนี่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 
ตรงตรงตรงไหนมองแทบไม่เห็นนะตรงนั้นใช่
ให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีมีแบบแมงวันวิ่งชนอยู่ตัวหนึ่งนะคะ เรียกว่า
ภายในยังเหม็นใหม่อยู่เลย
ยังเหม็นใหม่
<laughs> กินใหม่เขาเรียกเหม็นใหม่ใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าคะอย่ากลัวนะซื้อรถเต็นท์เจี๊ยบมันจะจะเน้นแบบรับรองว่ามือเดียวป้ายแดงและที่สำคัญเรามีโปรแถมประกันภัยให้ทุกคัน
แล้วก็รับประกันอีก
คัน ใช่ถูกต้องรับประกันคันนี้รีโวอยู่ในการันตีศูนย์ห้าปีนะคะยังอยู่ในการันตีห้าปีเหมือนซื้อโชว์รูมเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะคะเข้าศูนย์รับประกันขออนุญาตเปิดไฟกันบอมพูดก่อน
ใช่ครับ ใช่ อ่าครับผม ก็คันนี้ติดจองอยู่นะครับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครอยากสนใจเป็นไม้ต่อไปเผื่อลูกค้าไม่ผ่านก็สนใจทักมาได้ครับรีโวคันนี้ถือว่าคุ้มครับห่างกันเป็นแสนจากป้ายแดงนะครับ
ค่ะ
คันนี้ได้ดอกเบี้ยแบบ
ดอกเบี้ยสองบาทเจ็ดสิบเก้าตังค์
อ่าใช่
มีศูนย์เปอร์เซ็นต์หนึ่งปีด้วย อย่างไปออกป้ายแดงใช้ตังค์กี่บาท
เรามีบอลลูนไหมครับ
ไม่มีบอลลูน
<laughs> ป้ายแดงมี
ไม่มี <laughs> ตอนบอลออก
<laughs> บอลลูนยาวเลยนะครับ
ตอนบอลออกบอลไม่รู้เธอบอกไม่หมดว่าผ่อนเดือนเอ่อกี่ปีแรกเดือนละเก้าพัน
อ่า ใช่
หลังจากนั้นต้องมีเงินก้อนไปโปะอีกสามแสนกว่า
อ่าใช่ครับผม
ถ้าไม่มีทำไง ขาย
ขายอย่างเดียวครับ
แต่ แต่ว่ามือสองไม่มีบอลลูนและดอกเบี้ยเจี๊ยบนะคะตลอดปีเริ่มต้นอ่ะสองบาทเจ็ดสิบเก้าตังค์ลูกค้าเกรด A เกรด B เกรด C ดอกเบี้ยเท่านี้ได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะสองบาทเจ็ดสิบเก้าตังค์สี่ปี
ฟรีดาวได้ด้วย
ฟรีดาวด้วย
ใช้เงินก็แค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อย่างที่เจ๊เคยบอกว่าเสน่ห์ของรถยนต์มือสองมันมีอะไรบ้างคือหนึ่งเรื่องราคาเลย
ใช่
ราคาจะถูกเพราะว่าอย่างรถป้ายแดงอ่ะพอออกไปปั๊บราคาหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะอย่างคันนี้ราคาหายไปแล้วหนึ่งแสนบาทคุณลูกค้าไปซื้อป้ายแดงคันนี้ต้องมีเจ็ดแสนแต่คันนี้ซื้อได้อยู่ที่แค่ห้าเก้าเก้าแล้วฟรีปหนึ่งด้วยนะ
ใช่ครับผม อ่า
แล้วแถมเสน่ห์ของมันคือมันมี option มาให้เราอย่างเช่นเนี่ย แม็กแม็กเวล
ได้แม็กมาครับ
อ่าได้แม็กเวล
แม็กใหม่ย่างใหม่
เจ้าของเดิมใส่อะไรมาเราได้ฟรี
ใช่
เราได้ฟรีนะคะแม็กเวลใหม่ๆรถวิ่ง ห้าพัน โลอ่ะ ยางยังแบบใหม่กิ๊บอย่างเงี้ยค่ะแทนที่จะต้องไปเสียตังค์หลายหมื่นนะวัยรุ่นจ๋า
ราคาห่างกันเป็นแสนคุ้มครับได้แค่นี้คุ้ม
ใช่ใช่ใช้เงินเอารถแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคันนี้อย่าพูดเยอะเดี๋ยวคนที่เขาจองไว้เขาจะได้ยินเขาจองไว้แล้วรอผล
<laughs> จำเมื่อวาน
ไปดูวีโก้กันดีกว่าค่ะเรามีโตโยต้าหลายคันนะเชิญมากเลยค่ะ
คันนี้คันนี้ก็ไม่ขายแล้วครับคันนี้จองไว้เก้าหมื่นแล้ว
คันนี้ก็จองไว้แล้วอ่ะ
อันนี้ก็รถมือเดียวครับวีโก้
ใช่ใช่รถมือเดียว
วีโก้ปีสองพันสิบห้าอ่า
สิบห้า วีโก้แชมป์หายากมากแล้วตอนนี้รถแพงมากรถมือเดียวนะคะ แต่เราขายแค่สี่แสนสามหมื่นแปดพันบาทเท่านั้น
สามหมื่นแปดพันบาท ใช่ผ่อนแค่ แปดพันสองร้อย บาทเองครับคันนี้
ใช่ค่ะผ่อนเดือนละแค่ แปดพัน บาทนะ จริงๆมาหน้าบ้านน่ะต้องใช้เงินหลังรถหมื่นหนึ่งนะประกันฟรีให้ทุกคันนะคะ
อ่าครับผม
แต่มาจากไลฟ์สด มาจากไลฟ์สดบอกได้ว่าพี่เจี๊ยบหรือบอมหรือพี่โดนเนี่ยไลฟ์วันไหนอะไรยังไงกดไลค์ให้เรียบร้อยกดแชร์ให้เรียบร้อย
เก้าร้อย เก้าสิบเก้าบาท ครับ
จ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะเราฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละแค่ แปดพัน กว่าบาทนะคะวีโก้แชมป์
ใช่ คันนี้สีเดิมทั้งคันด้วยนะครับ
รถ เดิมทั้งคัน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เดิมทั้งคันยังไม่ได้เก็บสีเหมือนกัน
เดิมทั้งคันเพราะไม่เคยเก็บสีเลย
มีประกันชั้นหนึ่งซ่อมห้ามติดรถเหลืออีกทั้งปี
อ่า
หนูมัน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 ขึ้น Wi-Fi มันไกลหนูต้องมาใกล้ๆหน่อยลูก
อ่า
พอมัน Wi-Fi มันสะดุดปั๊บมันไว้นี่ ค่ะคันนี้ก็สีเดิมทั้งคันรถมือเดียวเอาช่างมาได้เลยเอาปากกามาด้ามหนึ่งนะคะไม่สวยตรงไหนเออเอาปากกามาวงเอามาวงได้เลยนะ
ใช่ เอาช่างมาดูรถได้เลย
<laughs> คันนี้อ่ะคันต่อไป
เป็นมาด้า
ผ่อนแปดพันกว่านะคะ
อ่าคันนี้เป็นมาด้าบีที
ใครหาแชมป์อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเต็นท์เจ๊ยังไม่มีแอดมินนะคะคุณลูกค้าค่ะเพื่อนฝูงค่ะฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ น่าเอ็นดูเต็นท์นี้มากเลยแอดมินไม่มีแชร์ฝากลูกค้าแชร์มาใกล้ๆลูกเดี๋ยวสัญญาณหาย คันนี้เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ ตัว Pro ตัวยกสูงนะคะธรรมดาตัวสูงเขาจะเรียกว่า Hi-Racer Toyota ตัวสูงเขาเรียกว่า Prerunner Isuzu เขาเรียกว่า Highlander
อ่า
ของเราแล้วนาวาร่าก็จะเป็น Caliber แต่ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel อ่ะทีละคัน คันนี้เป็น
ใช่
Mazda บี ที Pro ห้าสิบ รถมือเดียวเช่นเดิมมาใกล้ๆเลยค่ะ คันนี้ก็สวยกิฟค่ะสวยกิฟขายเท่าไหร่บอม
สามแสนแปดพันบาทเองครับคันนี้รถปีสองพันสิบสามนะครับ
ใช่ค่ะสามแสนแปดพัน
เครื่องสุดไอ ใช่เป็นเครื่อง สองจุดสอง นะฮะ
สวยจริงนะคะไม่ต้องกลัวเอาค่างวดไปลองคูณดูจะไม่เคยบวกดอกเบี้ยลูกค้าแถมประกันไม่มีนะลูกค้าขายเท่าไหร่กู้เท่านั้นเช็คยอดจัดด้วยนะคะซื้อรถจะเห็นว่าจ่ายศูนย์บาทจ่ายจ่ายเก้าบาทจ่ายเจ็ดบาทจ่ายห้าบาทดูค่างวดด้วยนะคุณน้องๆหนูๆจ๋าเพื่อนๆฝูงค่ะของเราเราจัดขายเท่าไหร่จัดไฟแนนซ์เท่านั้นประกันเจ๊แถมให้จริงๆโอนจัดเจ๊แถมให้จริงๆถ้ามาจากไลฟ์ช่วยกดแชร์หน่อยช่วยกดไลค์หน่อยนะคะ
ใช่ครับ
คันนี้ปีอะไรนะอีกทีดิ
ปีสองพันสิบสามครับผม
ผ่อนเท่าไหร่คะ
ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน บาทเองฮะ
โอ้โห
ใช่ หกพันบาทเองครับ
โอ้โหหกพันถ้วนๆเลยนะหกพันห้าสิบสองบาทเจ็ดปี
ใช่ใช่ครับผม
เป็นไงล่ะได้รถเทียบปีใหม่แล้วนะค้าขายได้ทำมาหากินได้
แถมฟรีประกันเปลี่ยนถ่ายของเหลว
อย่าไปมองเรื่องแบรนด์รองนะคะสมรรถนะไม่เป็นรองใครนะตัวไอ้ Mazda บี
เนี่ย ครับผม
ที Pro สวยนะภายนงภายในสวยกิ๊บเลยเปิดดูภายในหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ตัวนี้ Open Cab ด้วยนะคะ โอ้โห เบาะหนังอะ ให้เบาะหนังให้เบาะหนังดูดิ โคตรหรูค่ะ ตัวนี้เป็นตัวหกเกียร์ด้วยนะ Mazda บี ดี บี ที Pro นะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ตากล้องเห็นไหมคะ เห็นนะ โอเค สัญญาณไม่หลุดนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ที่เห็นนี่คือจะจะเน้นซื้อรถบ้านขายรถมือเดียว เอาช่างพร้อมปากกามาวงนะ ไม่สวยตรงไหนมาวงได้เลย แคปเปิดได้เปิดให้ดูหน่อยค่ะ คือเรียกว่าคุณลูกค้าแนะนำเพื่อนฝูงมาก็ได้นะจะมีค่าขนมให้นะคะ มีค่าขนมให้ไม่บวก ไม่บวกตัวลูกค้าเพราะเจี๊ยบก็ไม่อยากให้ลูกค้ามาซื้อแพงนะอยากให้มาซื้อซ้ำๆกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว บี ที Pro นะคะ สวยมาก เดิมทั้งคันตะคงตะเข็บรับรองว่าสวยจริงๆนะคะผ่อนเดือนละ หกพันห้าสิบสอง บาท ใช้เงินดาวน์รถเท่าไหร่นะบอม ใช้เงินดาวน์รถเท่าไหร่นะไลฟ์นี้
อะไรนะครับผม
ใช้เงินดาวน์รถเท่าไหร่คะเดือนคันนี้
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมคันนี้
ใช่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นกัน ลูกค้าขาหารถทำมาหากินนะ ถ้าไม่ติดยี่ห้อนะคะ ได้รถตัวสูงราคาถูกถูกผ่อน หกพัน
น่ะ
ผ่อน หกพัน บี ที Pro หล่อๆเลย ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนใช้ฟรี สาม เดือน อ่า ต่อไปเพิ่งเข้าเมื่อวานนี้ที่น้อง
มาเมื่อวานครับ
ที่น้องบอมกับพี่ดนไลฟ์สดเมื่อวานนี้
ใช่
เจ๊ไปดูสเปคมันนะ ตัวนี้เนี่ยเครื่อง สองพันห้าร้อย เกียร์ออโต้ เจ็ด speed หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า โคตรแรง เสน่ห์ของคันนี้คืออะไร แม็กยาง ยี่สิบ
ใช่ได้แม็กใหม่ครับ
ซูมได้เลยค่ะ แม็กยาง ยี่สิบ
แม็กที
ซื้อต้องมีหลายหมื่นนะคะ
ทีอีสามเจ็ดขอบยี่สิบนะครับยางเป็นของมอนสเตอร์ครับ
ต้องมีหลายหมื่นนะ ค่ะ ต้องมีหลายหมื่นนะ นี่ขอบ ยี่สิบ นะคะ ขอบ ยี่สิบ
ใช่
แล้วตัวเนี้ย จัดไฟแนนซ์ได้หกแสนสามบ้าไปแล้ว
จัดได้ล้นๆนะ
เออ จะขายแค่สิขายเท่าไหร่บอมเราขายเท่าไหร่เอาไป
สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันบาทเองครับ
โอ้ขายไม่ถึงห้าแสนจัดไฟแนนซ์ได้หกแสนสามคุณลูกค้าคะหาตังค์อยู่หรือเปล่าพูดได้ยังหกแสนสาม
ใช่ ใช่ครับผม <laughs> จัดได้เหลือได้นะครับอ่าเอาตังค์ไปใช้
เหลือเงินแสนกว่าบาทได้นะ เราขึ้นป้ายเกรด เอ นี่คือรถคันนี้
<laughs> ใช่
ไม่มียังไม่ไม่ได้ทำสีสักชิ้นนะทำหรือยัง
ยังยังครับยังยัง
คันนี้เอ่อออกมือเดียวป้ายแดงลูกค้าคนเก่าซื้อสดมานะคะ ซื้อสดแปลว่าอะไร แปลว่าคนมีตังค์ คนมีตังค์แปลว่าอะไร
<laughs>
แปลว่ามีรถหลายคัน มีรถหลายคันแปลว่าอะไร
อืม
แปลว่าไม่น้อยอ่ะมาดูภายในกัน
อ่าครับผม
แปลว่าเขาไม่น้อย มีรถหลายคันในบ้านเขา คันนี้ก็ ลูกค้ามือเดียวป้ายแดงซื้อสดนะคะ ตัวนี้มี navigator ด้วยนะ ปุ่มสตาร์ทมีครบหมด
ใช่มี navigator ปุ่มสตาร์ท
เป็นตัว
แล้วก็
โฟร์ wheel ตัวนี้ออกห้างเหยียบล้านนะคะ รถมือเดียวซื้อสดจากป้ายแดงนะคะ
อืม
เจี๊ยบขายรถบ้านนะ เจี๊ยบขายรถนางฟ้า นางฟ้าขายเทวดาขาย <laughs> ราคาบนดิน
ออ
<laughs> ชมตัวเองก็มา
ออโต้โฟเบาะหนังครับ
ตัวนี้มี navigator ด้วยนะ
ใช่มี navigator
ตัวนี้เกียร์ออโต้เจ็ด speed นะคะ เรียกว่าขับทะลุออกนู่นเลยออกเชียงรายเชียงใหม่ออกจีนออกได้เลยอ่ะไปได้ไกล สวยงามมาก
นาวาร่าจุดเด่นภายในมันจะดูใหญ่นะฮะดูใหญ่ดูโล่งฮะนั่งสบายครับนาวาร่า
คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของ Navara นะคะ เอ็น ที สามร้อย ระบบเรียกว่าแบบมาครบคันขับดีมาก
ใช่ครับมีแอร์หลังด้วยนะครับ
ขับเกาะถนนมาก
เนี่ยนาวาร่าจะมีแอร์หลัง
อ่ะบอมพี่ปล่อยให้บอมพูดแล้ว เฮ้ยเขามีเอ้ยรุ่นนี้มีแอร์เป่าไข่ด้วยเว้ยเออดีว่ะ
แอร์เป่าไข่
ไม่พี่ดูในพี่ดูใน YouTube
<laughs>
เขาบอกรุ่นนี้มีแอร์เป่าไข่พี่เห็นละโอเค คนนั่งหลังนะคะสบายเป็นรถกระบะที่น่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยมั้งที่มีแอร์ด้านหลังตัวนี้เรียกว่า full option ไม่สวยตรงไหนก็พกปากกามาได้ไม่มีชนแน่นอน
อ่า
ตะเข็บตะเข็บเดิมทุกชิ้นส่วนน็อตเนิร์ดเดิมหมดอยากให้รีวิวคันไหนเจาะจงนะคะแจ้งได้เลยคันนี้ผ่อนเดือนละ เก้าพันหนึ่ง นะคะผ่อนได้เจ็ดปีใช้เงินออกรถก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นซื้อรถกับเต็นท์เจี๊ยบสบายใจได้นะว่าได้รถบ้านไม่ใช่รถยึดไม่ใช่รถประมูลไม่รถช้ำไม่ไม่มีนะคะรถบ้านมือเดียวแน่นอนขอดูเล่มทะเบียนก่อนซื้อได้ คันต่อไป
ครับ
เอาใจวัยรุ่นหน่อยอะไรบอม
ใช่ครับ Honda Jazz นะครับคันนี้เป็น Honda Jazz ปี สองพันสิบหก นะครับ Honda Jazz ปี สองพันสิบหก คันนี้ราคาตั้งอยู่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
อันนี้แจ๊ส จี เค นะคะหายากนิดนึงเป็น
อ่าใช่ครับ
จี เค เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาเครื่องหนึ่งพันห้า
เกียร์ธรรมดาประหยัดน้ำมันเครื่องพันห้า
อ่า ใช่ครับผม
ผ่อนเจ็ดพันเจ็ดแต่งครบครบวิ่งกี่หมื่นโล
ไม่น้อยไม่หกหมื่นมั้งครับคันนี้จำไม่ผิด
หกหมื่นไม่เป๊ะนะตอนซื้อมายังห้าหมื่นกว่าขับไปขับมาตอนนี้หกหมื่นหลักหลักหลักสิบ
ใช่ ใช่ไม่หกหมื่น
ตอนแรกห้าหมื่นเก้าตอนนี้หกหมื่นนะคะรถมือเดียวเหมือนกัน
<laughs> ไม่น้อยไม่น้อยจริงๆครับ
ไม่น้อยมากเราก็เรียกว่ามีอะไรบ้างเชิญเลย
ใช่จะมีแม็กคันนี้ใส่แม็กมา
เชิญชมใกล้ๆ คุณลูกค้าค่ะฝากฝากกดแชร์ด้วยนะเจี๊ยบไม่มีแอดมินน่ะดูดิเจี๊ยบต้องมานั่ง
นี่ฮะ ได้แม็กมาชุดหนึ่งครับคันนี้
โมโมแม็กยางใหม่ถูกอ๋อยางยางยางไม่ใช่ยางไม่ใช่ยางป้ายแดงยางเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถือว่ายางปีปีอะไรเนี่ยปีสิบเก้าโอเค
เครื่องเดิมใช่ครับผม
รถวิ่งห้าหมื่นโล รถรถวิ่งน้อยค่ะ
ยางปีสิบเก้าแต่ดอกยังหนานะฮะใช้ได้ยาว
เรียกว่ายัง อ่าดอกยังโอเคอยู่แล้วก็เป็นยางยางลายซิ่งนะลายซิ่งตัวนี้
อ่าใช่ครับผม
สเกิร์ตรอบคันสวยมากเป็นเกียร์ธรรมดามีกล้องหน้ารถด้วยนี่
ใช่มีมีมี
ผ่อนเดือนละแค่
เจ็ดพันเจ็ดครับ
เจ็ดพันเจ็ด ค่ะใช้เงินออกรถเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช้ฟรีสามเดือนนะคะถามหาดอกเบี้ยได้พิเศษได้นะรถปีสิบสองขึ้นไปดอกเบี้ยสองบาทเจ็ดสิบเก้าตังค์ได้เลย
ประมาณนั้น อ่า
มือเดียวเช่นกันคันนี้นะคะมือเดียวป้ายแดงเช่นกัน
ฟรีประกันทุกคันครับรถในเต็นท์เราใช่เป็นสายของเหลวทุกคันนะครับ
ใช่ฟรีประกันทุกคันค่ะ ค่ะคันต่อไป เอาใจสายซิ่งอีกแล้ว
มิลาน
เพราะว่าเราส่งรถต่างจังหวัดบ่อยนะบางทีลูกค้าต่างจังหวัดอยากได้เกียร์ธรรมดาอยากได้ประหยัดน้ำมัน
อ่า
ค่ะ อันนี้อะไร
ปีสองพันสิบเจ็ดครับมิลาน
เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
มิตซูบิชิ
มิตซูบิชิมิราจ
มิลานครับผม
รถแฮชแบ็กห้าประตู เป็นรถอีโคคาร์ค่ะ หลักเครื่องพันสอง
อ่า
คันนี้ประหยัดถ้าเกียร์ออโต้ประหยัดได้ยี่สิบสามกิโลลิตร ถ้าเกียร์ธรรมดาจะว่าได้ยี่สิบห้านะ อันนี้มาตรฐานอีโคคาร์ใกล้ๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวไวไฟหลุดลูก สัญญาณสะดุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่า <laughs>
พูดเป็นชุดแล้วไม่มีคนแชร์แล้วก็ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่า แล้วก็ไม่เห็นคอมเมนต์นะ พูดอย่างเดียวเลย
อ่า
ตัวนี้ปีอะไรนะ
ปีสองพันสิบเจ็ดครับ
มีโดนไหม
ไม่มีโดนนะครับคันนี้
น็อตขยับไหมอยากจะเปิดให้ดูเปิดหรือยัง
รถสวยไม่มีขยับครับผม
รถคันนี้ล็อกยัง
เอ่อยังไม่ล็อกมั้งครับ
ไม่มีขยับแน่นอนนะคะ
ไม่มีขยับแน่นอนครับพี่
แน่นอน แน่นอน รับรองได้เลยว่าเต็นท์นี้น่ะ เอารถบ้านมือเดียวสวยๆ คือมาชี้คันไหนเอาช่างมาได้เลยอ่ะ ไมล์แท้คันนี้ปีสิบเจ็ดนะคะ ไมล์แท้ๆก็วิ่งประมาณแปดหมื่นโล
อ่าประมาณนั้นครับคันนี้แปดหมื่นกว่าโล
อ่ะ เนี่ย เปิดคันไหนก็ดูได้เลย แผ่นกันความร้อน น้ำท่วมจะดูยังไง น้ำท่วมเราเคยบอกแล้วเนาะ
เนี่ยดูน็อต ใช่ครับ
น้ำท่วมมันก็จะมีแบบพวกสนิมเกาะเกิด แล้วอันนี้อาจจะอาจจะไปเปื่อย
ใช่ใช่
เนี่ยน็อตสักตัวยังไม่ขยับอ่ะ อยากจะเอาป้ายแดงมาใส่นะ พูดถึงนะ
<laughs> แล้วผ่อนแค่สี่พันกว่าบาทเองครับคันนี้
อ่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ผ่อนแค่สี่พันกว่าบาท
ถูกต้องค่ะ คุณลูกค้าค่ะเขายังไม่มั่นใจในตัวโควิดสายพันธุ์ใหม่ว่ามันจะยังอยู่กับเราอีกนานไม่นาน เอารถถูกๆไปใช้เนี่ย ไม่ต้องซีเรียสนะ ให้มันเป็นแขนเป็นขาให้เราไปก่อน
อ่า
ไปได้เหมือนกัน ไปได้เหมือนกัน ถ้าป้ายแดงมันผ่อนเจ็ดแปดพันมาหาเจี๊ยบมาหาเจี๊ยบ
ใช่
ผ่อนสี่พันสองผ่อนสี่พันสองเท่านั้น เดิมทั้งคัน
แล้วได้แม็กอีกชุดหนึ่งด้วยครับเป็นแม็กเวลฮะ
ใช่อ่ามีอะไรบ้างคันนี้
ใช่
เจี๊ยบซื้อมาปั๊บ เจี๊ยบจับใส่แม็กให้เลย
ใช่
เพราะรู้ว่าวัยรุ่นชอบเนาะ มันไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่ม
และไม่ต้องบวกเพิ่มด้วยครับ
ราคาเท่าไหร่ กู้เท่านั้นจำไว้นะคะ เดินมาเต็นท์นี้สบายใจได้ไม่มีตีหัวนะ ราคาเท่าไหร่กู้เท่านั้น ป้ายเขียนจะจะไม่มีมาแอบบวกเนี่ยเราเขียนอย่างนี้ทุกคัน
ใช่ครับ
เป็นการเป็นการให้เห็นเลยว่า เราขายด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ ไม่ได้ว่า บอกสองสามแปดแต่ไปกู้สองห้าแปดไม่มีนะ
เออ
จริงๆถ้าหน้าบ้านเนี่ย เราจะเก็บอยู่ที่หมื่นหนึ่งแต่ถ้ามาจากไลฟ์สดทุกไลฟ์นะคะ จะจะบอกเลยว่าจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพอ ถือว่าช่วยกันนะคะ ถือว่าติดตามกันช่วยกันแชร์นะ
<laughs>
ผ่อนเท่าไหร่นะ
ผ่อนอยู่สี่พันสองครับประมาณนั้นเองฮะ
สี่พันสองค่ะ สี่พันสองนะคะ คันนี้ เอ็ม จี แซด เอ็กซ์ ทำสัญญาผ่านแล้ว ลูกค้ารอให้เราซื้อเบนซ์เขา <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อไหมเบนซ์เขา <laughs> อ่ะมาดูใกล้ๆค่ะ ลูกค้ามาแล้วขับรถแล้วดูแล้วรถไม่ติดรถเราเลย
ได้
ตอนนี้รอรอรถเบนซ์เขาว่า
ลองรถเรียบร้อย ใช่ครับผม
มันจะเคลียร์ลงตัวไหมอ่ะขายก่อนสวัสดีค่ะน้องหนูนามพี่เจี๊ยบเห็นคอมเมนต์แล้ว ปีอะไรบอม บอมพูดบ้างพูดคนเดียว
เอ่อเอ็มจีคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับผม สีแดงแดงแดงแป๊ดสดๆ
ได้ยินเสียงบอมไหม
อ่า ได้ยินไหมครับ
บอมบอมพูดไปเลยค่ะ
อ่าโอเค คันนี้ตั้งอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เองนะครับ ออกรถก็ช่วงนี้โปรโมชั่นก็แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันครับ ทุกคันในเต็นท์นะฮะ
ใช่
ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาท คันนี้ครับ
ใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ
ใช่ รถสวยกิ๊บ
ใช่
รถสวยทุกคัน
รถสวย รถสวยทุกคันครับที่เต็นท์
อันนี้พูดจริงนะ มันเหมือนโม้นะ แต่มันคือเรื่องจริง
อ่า
เพราะเจี๊ยบเป็นคนซื้อเอง จะเน้นนะ รถบ้านมือเดียวไม่เอาชนเข้ามาแน่นอนเหมือนโม้แต่คือเรื่องจริงนะคะเราจะเลือกทุกคัน
ใช่ผมต้องคัดต้องคัดรถดีๆนะ
เรียกว่าลูกเจ้านายไม่อยู่ลูกน้องอยู่ ลูกน้องก็ขายได้ว่ารถเขาจะมั่นใจในสินค้าได้เลยนะคะ
ผมไปดูเอง
บอมก็เป็นคนดูเองด้วย รถวิ่งเยอะหน่อยเครื่องสั่นไม่เอาแล้ว
ใช่ผม
ถูกก็ไม่เอา
ต้องดูเครื่องให้หมดครับ
อ่ะคันต่อไปค่ะ มือเดียวอีกแล้ว
อันนี้มือเดียวเหมือนกันครับ
คันนี้มาสีดำบ้าง
Toyota Fortuner ฮะ เครื่อง สามพัน ตัวนี้ครับ ขับสี่
ใช่ตัวท็อปสุดของ
ใช่ครับสี่
Fortune ค่ะ จริงๆ Fortune มันจะทำ ที อาร์ ดี สีขาวนะคะ อันนี้ไม่ใช่ ทีอาร์
ใช่
ดี แต่เครื่องยนต์อะไรทุกอย่างเหมือนกันหมด ที อาร์ ดี มันจะมีล้อแม็กแต่ง แล้วก็มีพวกสเกิร์ต
อ่า
มีอะไร แต่เครื่องยนต์กับเครื่อง สามพัน เหมือนกัน หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo ใกล้ๆเลยค่ะลูก
นะ
เครื่อง สามพัน นะคะ Fortuner ตัวนี้เป็นรถมือเดียวเหมือนกันนะคะ ราคาเท่าไหร่คะบอม
ห้าแสนห้าหมื่นแปดพันบาทครับราคา
ค่ะใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะ ถ้าเรามาจากไลฟ์นี้
ก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนเดิมครับ
มา
ใช่ครับ
มาจากไลฟ์นี้จ่ายแค่เราสู้ไปแดงใช่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ผ่อนอยู่ที่หนึ่งหมื่น อ่าผ่อนอยู่ที่หนึ่งหมื่นกว่าบาท
ผ่อนหมื่นหนึ่ง ใช้ฟรีสามเดือน ดอกเบี้ยก็ถูกนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้ฟรีสามเดือนแล้วบวกดอกบวกยอดจัดไม่ใช่นะ ขายเท่าไหร่จัดเท่านั้น อ่าคันต่อไปได้เลยค่ะ
นี่ฮะ
รีบหน่อยรีบหน่อยเพราะบอม <laughs> เดี๋ยวจะไปมอเตอร์โชว์
เจ็ดที่นั่งครับ เจ็ดที่นั่งฮะคันนี้ สองคันแล้ว เจ็ดที่นั่ง
อันนี้มิตซูกับกับกับฟอร์กับฟอร์จูนอันไหนสวยกันลอง
กับ
pan ลอง pan ลอง pan ดู
อ่า
ปีก็อยู่ใน section เดียวกันโมเดลใกล้ๆกันนะคะฟอร์จูนนี่ก็มีถึงปีสิบห้าเนาะหน้าแชมป์คันนี้หน้ายักษ์โทษที
หน้ายักษ์ครับคันนี้หน้ายักษ์
หน้ายักษ์หน้ายักษ์อันนี้อันนี้มีถึงปีสิบห้าถ้าหน้าแชมป์จะมีถึงปีสิบห้าตามน้องเนาะนี่เป็นหน้ายักษ์ของมันสิบสวยคนละแบบรู้คนละแบบค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นมิซูปี
คันนี้
สองพันสิบสาม นะครับ
สิบสามค่ะขับสอง
ปาเจโร่
ตัวท็อปขับสองราคาเท่าไหร่คะน้องบอม
สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
ค่ะสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันบาทแถมประกันชั้นหนึ่งให้เช่นกันนะผ่อนแค่เดือนละโอ้โห
ใช่ เก้าพัน
ได้ลดล้านกว่านะผ่อนเก้าพันกว่าบาททั้งเทอมทั้งเทอม
ตอนนี้เป็นแอร์หลังคานะ
ใช่เป็นตัวท็อปขับสองรถมือเดียวเช่นกันนะคะสวยๆเลยไปข้างหลังต่อลูกตากล้องเชิญค่ะ
นะ ก็มี มีรถตู้ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์
รถตู้ยังทำสัญญาไม่ผ่านยังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่นะครับ
ยังอยู่ยังอยู่
รถตู้ราคาห้าแสนเก้า
<laughs> รถปีสิบแปดโรงเรียนเปิดแล้วจะยังไม่แต่งวีนะเผื่อบางทีแบบเอาไปทำงานเอาไปเป็นรถบริษัทได้ไปรถโรงเรียนได้นะคะ
อ่า ใช่ครับผม
ถ้าแต่งวีเขาขายกันเจ็ดกว่านะ แต่เจ๊ก็ยังขายถูกนะรถปีสิบแปดเท่าไหร่บอง
ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทเองครับ
ใช่ มาจากโปรนี้ออกรถเท่าไหร่นะ
ใช่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนเดิมครับคันนี้จัดไป
เออ <laughs> พอพูดเป็นแต่เก้าร้อยเก้าสิบผ่อนจะเท่าไหร่บอง
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นครับ
ค่ะใครอยากได้รถตู้ไปใช้งานในรถในบริษัทในโรงงานส่งคนส่งนักเรียนนะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ
อ่า จัดได้เต็มครับผม
จัดได้เต็มจัดเหลือเงินทำได้นะคะรถตู้ปีสิบแปดเครื่อง สามพัน เนาะคันนี้
ใช่ครับเครื่องสามพัน
เป็นดีพอดีจะใกล้ๆเลยค่ะสวยมากคันนี้ไม่แน่ใจว่าลูกน้องล็อกล็อกรถหรือยัง
อ่า ครับผม
เน้นๆรถมือเดียวทุกคันนะคะที่เอามาโชว์เนี่ย
ใช่อันนี้ก็มือเดียวครับ
ค่ะอันนี้รอรอเก็บสีหน่อยนึงรู้สึกจะมีสีมีสีอ่ามีสีเก็บมีต้องเก็บสีหน่อยนึง
มีมีมีสะเก็ดหิน ใช่ครับผม
ไม่มีชนแน่นอนมีแบบจิ๊กจิ๊กจิ๊กจักมีแบบขูดขีดขีดขีดนิดๆหน่อยๆนะคะ
อ่า ใช่
อ่ะคันต่อไป
นี่ครับต่อไปเป็น Civic นะครับ Honda Civic ปี สองพันเก้า นะครับตัวท็อป ตัวท็อปสุดคันนี้ราคาตั้งอยู่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับ
สองพันเก้านี้ไฟเหลี่ยมยัง
ใช่ครับผม
ดูดูตูดหน่อยค่ะ Civic เอฟ ดี มันจะมีด้วยกันหมดสองรุ่น
อ่า
ถ้าปี ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ไฟจะกลมนะคะ
เนี่ย ข้างหลังเป็นไฟเหลี่ยม
ถ้าศูนย์เก้าไฟเป็นเหลี่ยมแล้ว
ใช่ศูนย์เก้าตัวท็อป
และอย่าอย่าเข้าใจว่าสองเก้าแปดเป็นไฟกลมนะสองเก้าแปดไฟเหลี่ยมนะคะ
อืม
ไฟเหลี่ยมนะคะสีดำสวยๆคันนี้รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเต็มนะ
คันนี้มีออปชั่นคือมีเครื่องเสียงติดเครื่องเสียงเพิ่มมานะครับ
ใช่ เครื่องเสียงให้ชุดใหญ่ๆนะคะ ผ่อนได้เท่าไหร่นะหกพันสี่
ใช่ครับผม
หกพันสี่เท่านั้นเองนะคะอ๋อรถก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าถูกๆเลยเอาไปใช้ไม่ต้องกลัวนะคะรถไม่เคยติดแก๊สไม่ใช่รถย้อมแมวแน่นอนนะคะรถบ้านคันนี้รถสองมือรถสองมือหน้าบ้านทั้งหมดทุกคันเนี่ยรถมือเดียวหมดอันนี้รถสองมืออันนั้นรถมือเดียวอ่ะ
มาจากไลฟ์นะครับ อ่า ใช่
คันนี้รถมือเดียว
เนี่ยมือเดียวครับมาด้า
มาด้าสอง
ตัวท็อปสุด
ตัวท็อปสุดใช่
ท็อปสุดครับปี สองพันสิบสี่
ค่ะ
ราคาตั้งอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
ตัวท็อปสุดนะคะมาด้า
ใช่ครับผม คันนี้ผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน
สวัสดีค่ะพี่ลี่สวัสดีหนูนาม
ห้าพันเองครับคันนี้คันนี้
บอมคุยกับลูกค้าไปเลยพี่ทักทักทักลูกค้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะคะ
สวยๆนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแอดมินไม่มีอ่ะเพราะแอดมินวันนี้ออกมาไลฟ์
ใช่ คันนี้ออกรถก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันครับดูจากไลน์นี้นะฮะ
ใช่ ค่ะ
บอกว่ามาจากไลน์นี้ครับ
ค่ะ
เราให้เลยครับค่าจัดค่าโอนแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
กะใช่สวยและถูกดีจริงนะรถมือเดียวนะคะเปิดขึ้นมานี่คืออย่างที่จะบอกเลยว่าไม่มีชนแน่นอนห้องเครื่องห้องเครื่องนี้เดิมกริบแน่นอนนะคะคันนี้มีเก็บสีบ้างแต่ไม่มีชนแน่นอนนะคะว่ามันเป็นรอยขูดขีดนะคะสวยๆแล้วชุดแต่งครบเลยสเกิร์ตแล้วเรียบร้อยรอบคันล้อแม็กนะคะ
บาท อ่า ใช่ครับผม อ่า อ่าใช่ครับผม รถทุกคันเกรด เอ ทุกคันครับคัดสภาพมาเรียบร้อย
ใช่คันนี้ผ่อนแค่เดือนละ ห้าพัน เองนะ ห้าพันกับเก้าสิบเอ็ด บาท ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีนู้นเลยค่ะ มีนา สิ้นเดือนมีนา เก้าสิบ วัน ประมาณได้สิ้นเดือนเลยนะคะ
ใช่
ออกรถวันนี้ ไม่บวกดอก
แล้วก็
ไม่บวกยอดจัดนะ
ใช่คันนี้ก็เป็น Honda City นะฮะ
รอเนื้อคู่อยู่นะคะ
ใช่ ตอนนี้เป็น ซี เอ็น จี นะฮะ
ค่ะซี
ซีเอ็นจีโรงงานเครื่อง
เอ็นจีประหยัด
หนึ่งจุดห้า นะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นรถมือเดียวนะคะ คันนี้
มือเดียว
เป็นซิตี้โฉมปี สิบสาม แล้ว สวยมากนะคะ คันนี้รถมือเดียววิ่งแค่ประมาณแสนเจ็ดเอง คันนี้
อ่า ราคาตั้งอยู่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน
แปดหมื่นแปดพันเท่านั้นนะคะ
บาทนะฮะ
คันนี้ออปชั่นครบเลยเบาะนงเบาะหนัง
อ่า
มีลูกค้าเคยมายื่นรอบนึงยังไม่ผ่านเนาะ ขออนุญาตขายใหม่คันนี้ ผ่อนแค่เดือนละห้าพันสามเอง ใช้เงินออกรถเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้นะคะ
อ่า ครับผม
คุณลูกค้าค่ะ ที่อยากได้รถใช้งานวันๆบางคนเนี่ยวิ่งเป็นร้อยกิโลต่อวันเนี่ยน้ำมันไม่ไหว เป็นทางเลือกค่ะ ซี เอ็น จี Honda ไม่มีปัญหานะคะ เป็นของโรงงานเขา ถ้ามีปัญหาเขาคงออกมารุ่นเดียวจบ
<laughs>
นี่ปีใหม่ๆเขาก็ยังออก ซี เอ็น จี ออกมานะคะ เป็นทางเลือกนะคะสำหรับคนที่ต้องใช้งานเยอะๆ book service อยู่ครบ ลูกค้าเก่าเข้าศูนย์ Honda นะคะ ลูกรถคันนี้คนมีตังค์ใช้ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ารถมันจะโทรมนะ ไม่โทรมแน่นอน book service อยู่ครบนะคะ ค่ะคันต่อไปได้เลยค่ะบอม
ครับผม
ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะ
แล้วก็มาคันนี้เป็น นิสสันนะฮะมาสด้าเฮ้ยไม่มาสด้านิสสันมาร์คพูดผิดนิสสันมาสด้าเป็นไงวะ
มันจะรีบกลับบ้านแล้วเว้ย
<laughs>
<laughs> มันจะรีบกลับบ้านแล้วเว้ย
เป็นนิสสันมาร์คนะ เครื่องหนึ่งจุดสอง
นี่สามารถปีอะไรบอม ปีอะไรนะพี่ลืมไปแล้ว
ครับผม คันนี้เป็นปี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 
ยี่สิบ
เออปีสองพันยี่สิบ
ค่ะ รถปีเดียว
รถรถมือเดียวปีสองพันยี่สิบนะครับราคาตั้งอยู่
ค่ะ
สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท
ใช่
ใช่
รถปีเดียว
อันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับเป็นเกียร์กระปุก
ค่ะ แต่ว่าแต่งครบๆอ่ะขอแพนให้ดูล้อมงล้อแม็ก
อ่าแต่งก็ครบ ได้แม็กคันนี้ก็ผ่อนอยู่แค่
ลูกค้าต่าง
สี่พัน สี่พันกว่าบาทครับ
ใช่ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ถ้าไม่อยากออกป้ายแดง หารถใช้งานส่งพ่อไปโรงพยาบาลบ้างขับรถไปทำงานใกล้ๆอะไรเงี้ย เป็นรถคันแรกยังไม่อยากผ่อนหนักกลัวติดแบ็คลิสต์ไปให้จบ เศรษฐกิจไม่แน่ไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นทางเลือกนะ ป้ายแดงออกสามสี่แสนห้าแสนมือสองเรารถปีเดียวสองแสนกว่าบาท ผ่อนสี่พันเท่านั้นนะคะสี่พันวันละร้อยกว่าบาท วันละร้อยกว่าบาท
ผมจำได้คันหนึ่งที่เราไปส่งอยู่หนองบัวลำพู
ใช่ ลูกค้าบอกว่าไงนะสวยกว่าในรูปอ่ะ
นิสสันมาร์ค
คิดด
สวยกูว่าในไลฟ์ครับ
ลูกค้าซื้อออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วยายอายุหกสิบกว่าเป็นคนขับเอง
ใช่ รถเกียร์ธรรมดา
อ่าแกกระปุก
เจ๊ก็เลยมองว่าต่างจังหวัดยังหารถเกียร์ธรรมดาเยอะ เจ๊ก็เลยหามาให้ต่างจังหวัดนะคะ เพราะเจ๊ส่งรถบ่อยนะต่างจังหวัด
เออ
แล้วรถวิ่งแค่สองหมื่นโล นิสสันคันนี้ยังอยู่ในการันตีของห้างนะคะ ยังอยู่อยู่ในการันตีนะ
อ่า
คันนี้อ่านิสสันเขาการันตีสามปีแสนโล คันนี้เพิ่งสองปี วิ่งสองหมื่นโล ยังอยู่ในการันตีได้อีกสองปีนะคะ ทางเลือกที่ดีมาก ดีมาก ดีเยี่ยมเลย ดีเยี่ยมเลย คันนู้นจองแล้วเนาะ
อันนี้จองแล้วครับ
คันนั้นจองแล้ว ลูกค้าจองไว้เยอะแล้ว ยังไม่ต้องขาย ส่วนรถพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็มีเข้าใหม่พรุ่งนี้ก็มีเข้าใหม่นะคะ
ไม่ขายแล้วครับแก
มีหลังมีอีซูอีกสองคัน
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราก็ พอเนาะอยากกลับบ้านแล้ว
ครับ
ค่ะ ก็อันนี้พารถให้ดูคร่าวๆนะคะ ยังมีอีซูอีกสองคัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาไลฟ์ต่อก็ได้ไม่เป็นไร เกรงใจลูกน้อง ลูกน้องรีบ <laughs> ลูกน้องรีบ ลูกน้องรีบ โอเคนะคะ ก็คือโปรโมชั่นหลักๆของเราคือฟรีทุกค่าใช้จ่ายออกรถเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถามหาดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีได้ ถามหา
อ่า
ใช้ฟรีสามเดือนได้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นสองบาทกว่านะคะ
ครับ
ขายเท่าไหร่จัดเท่านั้นไม่มีแอบบวกดอก ไม่มีแอบบวกยอดจัด ป้ายราคาจะจะทุกทุกคัน ลูกน้องจะซื่อสัตย์สุจริตทุกคนไม่มีมาแอบบวกอะไรทั้งสิ้นนะคะ เจ้านายก็ซื่อสัตย์ลูกน้องก็ซื่อสัตย์นะคะ ฝากด้วยฝากเต็นท์เจอตัวเจออโต้ด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองไป test ใจคันนี้กัน อยากไปลองขับ
ใช้แค่นี้
เจ็ดเกียร์
เจ็ดเกียร์
four wheel เจ็ดเกียร์ จะลองไปไต่เขาดูว่ามันจะโอเคไหม เดี๋ยววันนี้ไปมอเตอร์โชว์ก่อนไปที่
ขับขึ้นวัดภูเขาทอง
<laughs> โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโปรโมชั่นดีๆนะคะ
<laughs> ครับ
รถสวยทุกคันรับรอง งั้นวันนี้เจ๊กับบอมขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ